ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิชาสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับวันนี้ก็จะเป็นบทที่2นะครับบทของครูหลอมและคามเก่มสนามไฟฟ้านะครับวันนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายเป็นหัวข้อ2.4นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสไลด์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นนะครับหัวข้อ2.4นะครับต่อเนื่องจากการอธิบายเรื่องของประจุกระจายตัวครับ อย่างต่อเนื่องในครั้งที่แล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นการอินทิเกรลตามปริมาตรในระบบพิกัดต่างๆสําหรับการหาสนามไฟฟ้าในเชิงปริมาตรนะครับซึ่งเราก็ต้องหาประจุเข้ามาได้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาไปหาสนามไฟฟ้าต่อนะครับสําหรับความเข้มสนามไฟฟ้านะครับที่เกิดจากประจุเชิงปริมาตรนะครับก็จะคล้ายๆกับการที่เราหาความเข้มสนามไฟฟ้ากรณีประจุแบบจุดนะครับก็คือแต่ว่า เดิมที่มันเป็นจุดเนี่ยเราก็หาปริปจุของมันแค่จุดเดียวนะครับแต่พอมันเป็นปริมาตรเนี่ยเราก็ต้องหาประจุโดยรวมนะครับซึ่งตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็นประจุเชิงปริมาตรนะครับซึ่งจะใช้การที่เราจะหาได้เนี่ยเราก็ต้องทําการรวมมันนะครับหรือการอินทิกรัลมันนะครับซึ่งโดยทั่วไปประจุเชิงปริมาตรเนี่ยก็จะมีค่าอยู่ในรูปของโลววีนะครับหรือความหนาแน่นเชิงปริมาตรซึ่งจะหาได้จาก จำนวนประจุทั้งหมดในก้อนประจุะเชิงปริมาณนั้นหารด้วยจํานวนปริมาตรทั้งหมดนะครับก็คือ dq by dt อะ by dv นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรากําหนดให้ในปริมาตรเล็กๆ delta v นะครับ delta v หรือว volume นะครับมีที่จุด p ใดๆมีค่าประจุอยู่ท่ากับ delta q นะครับไอตัว low v หรือความด่เนเชิงปริมาตรของประจุนั้นก็จะเท่ากับ delta q หารด้วย delta v นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะหาปริมาตรโดยรวมทั้งหมดทั้งก้อนนะครับแล้วก็ให้ประจุในจุดนั้นนะ่มีปริมาตรเดลต้าวีเข้าสู่ศูนย์นะครับจากเดลต้าวีก็จะกลายเป็น dv เป็น differential นะครับจากสมการตรงนี้นะครับถ้าเราย้าย dV ขึ้นมานะครับอีกข้างหนึ่งของสมการแล้วเราก็ทําการอินทิเกรตมานะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอินเกรชนกับ Di f f e r e n t i a l ก็จะเหลือ Q นะครับเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งของ Q ก็คือสิ่งที่เราต้องการคือต้องการปหาว่าปริมาตร ของประจุเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับอีกฝั่งหนึ่งของ Q ก็จะกลายเป็น integral o w Vdv นะครับคือการหาความแน่นประจุเชิงปริมาตรนะครับก็คือการ i n t e g r a เชิงปริมาตรนั่นเองซึ่งจากที่เราเรียนมาเรื่องของระบบพิกัดนะครับกรณีของปริมาตรก็เช่นกันนะครับถ้าเราแบ่งตามระบบพิกัดเนี่ยมันก็จะมีอยู่3แบบนะครับก็คือเป็นตามระบบพิกัดฉากระบบพิกัดทรงกระบอกแล้วก็ระบบพิกัดทรงกลมนะครับมาเริ่มกันที่ระบบพิกัดฉากนะครับซึ่ง จากสมการเมื่อสักครู่นี้นะครับตัว dv นะครับหรือตัว div volume นะครับเราก็สามารถถ้าเราใช้เทียบกับระบบพิกัดฉากเนี่ยเราก็สามารถแปลงให้อยู่ในรูปของ dx, dy, dz คือการคูณของปริมาตรเล็กๆตามระบบพิกัดฉากได้นะครับเพราะมาเขียนเป็นสมการเราก็จะแบ่งเป็นการอินทิเกรลนะครับ,นะรบการอินทิเกรล3ชั้นนะครับของ dx, dy, dz ตตามลำดับ นะครับโดยที่มี low V อยู่ภายในนะครับอันนี้ก็คือในสูตรของกรณีที่เป็นระบบพิกัดฉากครับต่อมานะครับกรณีที่เป็นระบบพิกัดทรงกระบอกก็เราก็เปลี่ยน DV ให้กลายเป็นระบบพิกัดทรงกระบอกนะครับก็ซึ่งจะเข้ากับ low D D low o d i f y e s uniset นะครับแล้วก็เป็นอินก็ชั้นนะครับแต่สำการทั่วไปตรงนี้เราก็แบ่งเป็นระดับขั้นนะครับก็คือ d i ฟทีละตัวที่ระดับชั้นเราใส่บล็เข้าไปนะครับ เริ่มต้นที่ดีโลก่อนนะครับก็เป็นเป็นศูนย์ถึงโลนะครับก็คือลัศมีของทรงกระบอกแต่นั้นก็เป็นดิฟเทียบไฟายนะครับก็เป็นมุมฟายที่กว่าไปนะครับกรณีนี้ที่ให้ลิมิตเป็นศูนย์ถึงพายก็คือกรณีเป็นรูปทรงกระบอกแบบเต็มรูปนะครับของปริมาตรของประจุนั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายความสูงของปริมาตรของทรงกระบอกนะครับเป็นเส้นหนึ่งเสนสองนะครับก็เป็นอีเส้เป็นตามสมการนี้นะครับ ต,ต่อมานะครับก็เป็นระบบกาสุดท้ายเป็นระบบในกัดส่งท่งกลมนะครับก็จะเป็น DV ก็เท่ากับ R กำลังสองไซ์ DR D ีิต d f นะครับซึ่งสามารถทำอินทิเกรลสมชั้นได้เป็นดังสมการสุดท้ายตรงนี้นะครับก็อินทิเกรลเทียบกับ R ก่อนแล้วก็ D ีิตแล้วก็ D ไฟตามลำดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นการหาจริงๆเราคือเราต้องหาตัวปริมาณของประจุที่อยู่ใน ปริมาณนั้นๆให้ได้ก่อนครับพอเราได้ประจุแล้วเราก็ไปแทนค่าในการหาเรื่องของสนามอีกครั้งหนึ่งในสมการ4 1ส่วน4พายเอนศูนย์ะครับคูณกับคิวนะครับหาด้วย r ากำลังสองอีกทีนึ่งว่าปริมาตรตรงนี้ที่มีประจุจำนวนเท่าน,นี้เนี่ยจะส่งผลให้เกิดสนามไฟฟ้ามีค่าเท่าไหร่น,นะครับก็มุมมองก็คือมองเป็นประจุแบบจุดนั่นแหละแล้ว,วไปเท่าไหร่นะครับนี่ก็มาดูตัวอย่างนะครับก็จะเป็นตัวอย่างในการหาปริมาตรนะครับราหา อะไรหาประจุนะครับรจุรวมในปริมาตรนะครับสําหรับตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการหาประจุเชิงปริมาตรที่มีอยู่ในระบบพิกัดฉากนะครับโดยสมมติโจทย์ก็จะกําหนดให้เป็นมีความรั่แน่นเชิงปริมาตรเท่ากับเป็นฟังก์ชันของ x y กนะครับก็เป็น10 z ย์แกลังสองนะครับหน่วยเป็นคูลมต่อตารางเมตรได้ต่อลูกบ,บาศก์เมตรนะครับแล้วก็หาว่าในพื้นที่ที่เราสนใจนะครับในกรณีนี้ตัวอย่างกําหนดให้เป็น x อยู่ที่ลบ1ถึง2นะครับ y อยู่ที่0ถึง1แล้วก็ z อยู่ที่3ถึง5นะครับวิธีการทำเราก็มาแทนค่าสูตรก่อนก็คือจากโจทย์เราต้องหา Q ให้ได้นะครับ q ก็เท่ากับอินทิกรัลว l รุ่มของ l ล w V dv ในที่นี้ l ล w V ไอตัว dV ก็เท่ากับ dx, d y dz นะครับเสูตรเลยเป็นตัวนี้จากนั้นเราก็แทน l ล w V ด้วยสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับคือ10 z กำลัง2 y นะครับ จากนั้นก็ทําการอินก็สมชั้นนะครับก็ใส่ลิมิตของมันจากโจทย์กําหนด x เท่ากับลบหนถึงสนะครับ y เท่ากับศูนย์ถึงหแล้วก็ z เท่ากับศูนย์เอ่อสามถึงห้านะครับตัวโล g ก็เท่ากับสิบ z กับลงสอง y ทีนี้จากี่ดูในรูปของฟังก์ชันนะครับจะเห็นว่าฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันที่เป็นอิสระต่อกันนะครับคือสามารถแยกวง,งเล็บได้เลยนะครับแล้วเราก็จัดกลุ่มนะครับจริงจริเราจะต้องหา x ก่อนนะครับแล้วก็หา y นะครับแต่แต่ว่าพอเราเทียบเทียบ x ในนี้ไม่มี x อยู่เพราะฉะนั้นทุกตัวเป็นค่าคงที่ก็ดึงออกไปได้พอเราดิฟเทียบ y ตัวอื่นเป็นค่าคงที่ก็ดึงออกไปได้เหมือนกันพอเราดิฟเทียบ z ก็ทำาองเดียวกัน10 y ก็เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นเราก็สามารถยุบรวมเป็นสมการย่อยๆได้เลยครับเพราะฉะนั้นกรณีแรกเราก็เริ่มอินดิโกลดิฟเทียบ x ก่อนไม่มี x อยู่เลยเพราะฉะนั้น x ก็คือ1นั่นเองนะครับก็เอาลบ2ก็บ1มาใส่นะครับก็เป็น d ี x อันที่2ก็ดิฟเทียบ y พอดิฟเทียบ y ก็มี y ตัวเดียวก็ y มาใส่นะคร 0ถึง1ของ y dy นะครับตัวสุดท้ายก็เป็น n ก็ z กํกำลังสองนะครับส่วน10เป็นข้างที่เราดึงไปด้านนอกวงเล็บได้นะครับไม่ต้องการนี้ก็อะไรจากนั้นก็อ e ก็นะครับแต่ละตัวไล่ไปจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าก็ได้นะครับตรงนี้ก็ z กํกำลังสองก็ได้ e ก็ได้เป็น z กํกำลังสามส่วนสามนะครับก็ใส่ลิมิตสามถึงห้า e กวกาก็ได้ y กำลังสองส่วนสองตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งครับส่วนหนึ่งก็เป็น x นะครับ e ก็หนึ่งก็ได้ x ตั้งแต่ลบหนึ่ถึงสนะครับแต่เนก็แทนค่านะครับแเป็นหกับสนะครับส่วน y ก็เป็นหกับศนย์ะครับแล้วก็ x เป็นสกับลบหนครับตรงนี้เราระวังให้ดีนะครับมีลบลนะครับแล้วก็แทนค่าออกมาสอบบหเป็นสนะครับตรงนี้ศูนย์กำลังสเป็นศูนย์แ้า้งหลเป็นศูนย์ก็เหลือหนึ่กลังสองก็เป็นหนส่วนสะครับตรงนี้ก็เป็นสามกลังสาก็ตัดสไปตัวหนึงก็เป็นสามยกกำลังสองก็เป็นกลานะครับตรงนี้ก็เป็นห้าลังสาส่วนสม ปรากฏขึ้นเลขออกมาได้4ี่จุดหกกว่าๆนะครับจากนั้นก็ทําการลบกัน4ี่ส็ลบเก้าเลยสามสิบสองนะครับสามสองกว่าๆตรงนี้ก็เป็นเหลือนศูนย์จุดท่าะครับหนึ่งสองตรงนี้สามดึงลงมาครับก็คูณยาวนะครับก็จะได้ประมาณ4ี่ร้อยเก้าสิบเนี่ยหน่อยนะครับก็จากตัวเลขกลมๆใช้ทศนิยมสามตำแหน่งก็จะอยู่ที่ประมาณ4ี่ร้อยเก้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นประจุของกรณีนี้ตัวอย่างนี้ก็จะได้ประมาณ4ี่ร้อยเก้าสิบคูลอมต่อลูกบาทหนึ่งนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการหา ประจุเชิงปริมาตรนะครับกรณีที่เป็นระบบพิกัดฉากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับสำหรับคลิปถัดไปโอกาสถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของบทที่3นะครับเป็นกฎของเกาต่อไปนะครับก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับนักศึกษาที่สนใจสามารถเข้าไปดูคลิปอื่นๆได้นะครับจากที่ได้ทำลิงก์เอาไว้ให้นะครับขอบคุณมากครับ